สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง บ่มีหยังดอกมื้อนี้ ไร้สาระ ไร้สาระมาเว้ามาคุยกันซื่อๆพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าของชีวิตแม่นุ ตอนเช้าก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเฮ็ดกับข้าวให้เจ้าของกับไป อุ่นข้าวให้คนป่วย มื้อนี้ว่าสิทอดไข่ ทอดไข่ใส่ปลาแดกพี่น้องเคยบ่ ใส่พริกผงจักหน่อย เห็นบ่พี่น้องบ่เห็นดอกมันถ้วยมันลึก ไข่เจียวปลาร้า ใส่ผงนัวจักหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย อยากให้มันรสเข้มข้นใส่พริกเข้าไปพี่น้องทอดไข่แบบ ฉบับแม่นุเด้อพี่น้องเอาไป ทอดไข่เฮ็ดจั่งใดให้มันเข้ากับเจ้าของเจ้าของกินเผ็ดกินบ่เผ็ดก็ ใส่เข้าไป งานในครัวยามมื้อเช้าก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องซั่วสิแล้ว ซั่วสิแล้วให้คน ให้เจ้าของกินคนป่วยก็กินพร้อมเข้ามาพร้อมกัน คันเข้ามาในครัวต้องเฮ็ดทั้งเจ้าของของเจ้าของนำเฮ็ดของคนป่วยนำ ต่อไปก็สิอาหารคนป่วย เตรียมแล้วก็ เวลาใส่เตาแก๊สก็เฮาใส่ ต่อๆกันเลย ข้าวต้มที่ต้มไว้แล้วเฮาก็เอาใส่ตู้เย็นแล้วเอาออกมาอุ่นพี่น้อง ข้าวหมดแล้วมื้อนี้สิได้เฮ็ด เหลืออยู่น้อยหนึ่ง นี่ล่ะงานเช้าของแม่นุก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง คันหลังจากเช็ดโตแล้วแล้ว เช็ดโตทำแผลทำหยังแล้วก็วกมาในครัว วกมาในครัวก็มาอุ่นข้าว มาอุ่นข้าวให้เจ้าของ อุ่นข้าวให้คนป่วย เตรียมน้ำ คันมื้อใดไอ้หม้อต้มน้ำอยู่นี่พี่น้อง หม้อใหญ่ๆ นี่ นี่หม้อนี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ เมื่อวานนี่เพิ่งต้มไป กับกรอกน้ำ กรอกน้ำพี่น้อง คันอันนั้นเฮาก็ นี่กรอกน้ำอยู่นี่ เอาขวดน้ำนี่ก่อน มันสิ เวลานั้นเฮาก็สิ คันเข้ามาในครัวเนาะ เห็นว่ากรอกน้ำพี่น้องนี่ กรอกน้ำนำพร้อม กรอกน้ำไปนำ กรอกน้ำไปนำ อุ่นข้าวไปนำ ต้มข้าวไปนำ นี่ล่ะ อยู่ในครัววนอยู่จั่งซี้พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็สิได้ ตอนใกล้เที่ยงนี่ ประมาณ หลังจากเพิ่นกินข้าวเช้าแล้ว เอาเพิ่นลงนอน วกมา มื้อนี้มีงาน คือต้มข้าวให้เพิ่น คันต้มข้าวให้เพิ่นนี่ใช้เวลาโดน ต้มข้าวแล้วแล้ว วกไปซักผ้า ซักผ้าแล้วแล้ว วกมาป้อนข้าวลาว เนี่ยชีวิตแม่นุ ช่วงบ่ายจั่งสิว่าง แทบสิบ่ได้คุยโทรศัพท์ดอกพี่น้อง ทำคลิปทำหยังกะพุ้นละ ตอนบ่าย เพราะว่าลงคลิปแม่นุ คันบ่ได้สต็อกคลิปไว้ก็ลงรัวๆ รัวๆ เลย หาคลิปช่วงบ่าย คลิปช็อต เอาช้อนบี้ให้แบบว่าเศษอาหารที่ว่ามันได้ พวกผักแหมพี่น้อง ผักอันไหนมันเปื่อยแต่มันบ่เละออกจากกัน เฮาก็บี้บี้ออกให้เพิ่น เพื่อว่าเพิ่นสิได้กลืนง่าย งานในครัวพี่น้องเอ้ย แต่ปานนั้นเพิ่นก็ อยู่นำนายจ้างเนาะ บ่อยากเว้าจุดๆๆ ไว้ <laughs> แต่ปานนั้นเพิ่นก็เอาจุดๆๆ ไว้ ตามอยู่ไสก็มีปัญหาอยู่คือว่าหั่นล่ะวะ ทำงานไสก็หม่องใดสิ มันก็ต้องมีอุปสรรคพี่น้อง แต่ว่าอุปสรรคอันใดหลายที่ว่ามันได้บีบบังคับเฮาปานใดก็รับบ่ไหวก็บ่อยู่เนาะพี่น้อง ประมาณนี้ บี้แล้วๆเหมือนโจ๊กเด็กน้อยพี่น้อง บาดนี้ก็สิอุ่นบัดทีนี้ ใส่ไฟแฮงบ่ได้ เบิ่งแน่ แป๊บเดียวพี่น้อง 18 โมงละ เจ้าบ่ทันได้กินข้าวอยู่ ไปนั่งกินข้าวแป๊บเดียว แม่หนูนั่งกินข้าวแป๊บเดียว บาดนี้ก็ถึงที่เพิ่น นี่ล่ะ ช่วงนั้นน่ะสิได้นั่งไลฟ์สด แต่ว่าเพิ่งลงไลฟ์เงียบมาว่าหั่น เอาไว้ตั้งกล้องไว้หน้าต่าง โอ๊ย ขออภัยเด้อพี่น้องที่จับ โอ้ย อุ่นข้าวต้มนี่เฮาสิใส่ไฟแฮงก็บ่ได้พี่น้อง ใส่ไฟอ่อนๆ เพราะว่ามันสิไหม้ ไหม้ บางทีไอ้เตาแก๊สเนาะ มันสิฮ้อนข้างๆ หม้อ พอหม้อโดนความฮ้อนแล้ว ข้างหม้อน่ะมันสิไหม้ก่อนตรงกลาง ฉะนั้นเฮาต้องใส่ไฟอ่อนๆ อุ่นข้าวต้มแล้วๆ เฮาก็สิมาลวนไข่ บ้านเฮาเอิ้นลวนไข่เนาะ แต่ว่าภาษาไทยก็สิว่าเป็นคนไข่ เฮาตีไข่ใส่น้ำ แล้วเอาลงกระทะ คนให้มันสุกแป๊บเดียวเอาออกเนาะ ข้าวต้มอุ่นเรียบแล้ว เช้าๆ สิให้กินประมาณนี้พี่น้อง หอมห่วยห่วย บาดนี้ก็สิ อันนี้ก็เป็นไข่ของคนป่วย เฮาสิเอาไปรวน ตั้งกระทะให้มันร้อน กระทะนี้ใส่น้ำมัน เพราะว่าเพื่อบ่ให้ไข่ติดหม้อพี่น้อง ไข่นี่เฮาตีแล้วก็ผสมน้ำสุกจักหน่อย เพื่อว่าบ่ให้ไข่มันแข็ง ไข่มันสิได้นิ่ม คนป่วยสิได้กินง่าย รวนไข่ รวนไข่ เฮาบ่ใส่น้ำมันหลายเด้พี่น้อง คันใส่น้ำมันหลายมันสิกลายเป็นทอด มันเอาพอติดกระทะ เทแล้วเอาออกเลยเด้อพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ไข่มันสิบ่สุกเต็มที่ ส่ำ คันแม่นเฮาต้มก็ประมาณคือยางบักกอกนี่ล่ะพี่น้อง รวนไข่ รวนไข่ หรือว่าลนหลน หรืออีกอย่างหนึ่งเขาเจ้าก็คนไข่ ไข่มันสินิ่มเด้อพี่น้อง นี่เฮ็ดประมาณนี้ เทใส่แล้วเอาออกเลย เวลากินเห็นไหม เวลากินสำหรับเด็กน้อย สำหรับคนป่วย ไข่ก็สิบ่จับก้อน มันก็สิเป็นคล้ายๆ ไอ้วุ้น แล้วของคนป่วย ของคนป่วยแล้วๆ ก็มาบุกของเจ้าของบัดทีนี้พี่น้อง เจียวไข่ ของเจ้าของเจียวไข่ใส่ปลาแดก ใส่พริกผง ใส่ผงนัวพี่น้อง เพราะมันมีรสชาติออกเผ็ดจักหน่อย คันกินจืดหลายก็บ่แซ่บ ตั้งกระทะให้กระทะร้อนแล้วเอาลงเจียวไข่ มันสิได้ไวพี่น้องเอ้ย 8 โมงแล้วพี่น้อง ซั่วสิได้กิน ฝนก็ตกเด้อพี่น้อง เช้านี่เห็นบ่ ฝนตกพรำๆ บ่ได้ซักผ้า